วันนี้ พรรคเพื่อไทย มีนโยบายที่จะแถลงต่อพี่น้องประชาชนและท่านสื่อมวลชนที่เคารพว่า เราพรรคเพื่อไทย ได้มีการปรับปรุงปรับโครงสร้างต่างๆ เพื่อให้เกิดความแข็งแกร่งของพรรคเพื่อไทยในอนาคตข้างหน้า ในการนี้ตามที่ท่านเป็นโฆษกได้กรุณาชี้แจงว่า เราได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการประสานงานพื้นที่ในเขตเลือกตั้งต่างๆทั่วประเทศนะ ซึ่งในรายละเอียดเดี๋ยวท่านเลขาธิการพรรคจะได้กรุณาชี้แจงต่อสื่อมวลชนต่อไป คณะกรรมการชุดนี้ ข้าที่จะกราบเรียนว่า จะทำงานประสานงาน พัฒนาพื้นที่นะฮะในเขตเลือกตั้งต่างๆในรูปแบบที่ได้จัดโครงสร้างด้วย การสรรหาตัวบุคลากรต่างๆในทางการเมืองนะเพื่อ จะดำเนินการไปร่วมรับฟัง ปัญหาต่างๆของพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งทั่วไปนะเพื่อพรรคจะได้นำมาปรับปรุงแล้วก็เสริมสร้างความแข็งแกร่งนะฮะเพื่อให้ พี่น้องประชาชนนั้นได้ประสบถึงความ ช่วยเหลือ ในทางการที่ที่พรรคเพื่อไทยได้มีนโยบายต่อไปนะครับ
ผมขออนุญาตได้เสริมในประเด็น จากท่านหัวหน้าพรรคครับ ผมเรียนว่าเพื่อให้สอดคล้องกับภารกิจที่ท่านหัวหน้าได้กล่าวในเบื้องต้น ในส่วนของรายละเอียดคำสั่งเรื่อง คณะกรรมการประสานพื้นที่เขตเลือกตั้ง หรือต่อไปนี้เราจะเรียกสั้นๆว่าคณะกรรมการประสานโซน นะครับ ประกอบไปด้วย ยี่สิบเอ็ด พื้นที่โซน ดังต่อไปนี้นะครับ โซนภาคเหนือสองโซน โซนภาคอีสาน สี่โซน โซนภาคกลางห้าโซน โซนภาคกทม หกโซน และโซนภาคใต้สี่โซน สรุปหลักๆให้สองประการ นะครับ เรื่องแรก ก็คือเรื่องของการค้นหาคนการเมืองใหม่ๆหรือสมาชิกใหม่ๆที่ร่วมอุดมการณ์เดียวกับพรรคเพื่อไทย ภารกิจที่สองก็คือเรื่องการรับฟังเสียงของพี่น้องประชาชน เพื่อรวบรวมข้อมูลที่ได้มา สู่กระบวนการจัดสร้างนโยบาย ที่ตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชน และเป็นนโยบายที่ทำได้ทำจริง
นโยบายและตั้งใจ จะบริหารประเทศชาติ พรรคเดียว ถ้าเป็นไปได้ และขอยืนยัน ว่า พรรคไม่มีพรรคนอมินี ไม่มีพรรคเล็กพรรคน้อย ที่ส่งไปเอาแบงค์ร้อยไปแลกแบงค์พัน ใครไปอ้างไปอิง ท่านอย่าไปเชื่อ มีแต่เพื่อไทย เท่านั้น แล้วที่สำคัญที่สุด ในกรุงเทพมหานคร ใหญ่ มีผู้แทนทั้งหมดสามสิบคน พรรคก็ทบทวนแล้วทบทวนอีก ก็จึงมีนโยบายว่า ถ้าจะให้คนหนึ่งคนใดมารับผิดชอบ มันไม่ชนะ ต้องแบ่งปันความรับผิดชอบ จึงแบ่งออกเป็นหกโซน ที่จะลงไป รับผิดชอบการเลือกตั้ง ถามว่า เลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร พรรคคิดยังไงพรรคคิดอยู่แต่ยังไม่มีข้อยุติ แต่สำหรับสก สมาชิกสภากรุงเทพมหานครพรรคส่งลงทุกเขต ใครที่เคยอยู่ ก็มาแจ้งความจำนง ว่าขอลงต่อ ใครที่ไม่กลับมา เราจะหาคนใหม่ ไม่ใช่เรื่องยาก และมันจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง คนคนเดียว รับผิดชอบกรุงเทพมันไม่ได้